GoLike ไปที่ชอบ
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ หัวหินนะครับ แล้วก็ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรม Dusit D ทู หัวหิน นะครับ เราไม่ ตั้งแต่มาหัวหินนี่ ก็ยังไม่เคยพักที่นี่นะ อันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกที่มา พักที่ Dusit D ทู หัวหินนะครับ ปกติเราก็จะนอนฝั่งริมทะเลข้างในเขาตรงนั้นนี่ถือเป็นครั้งแรก ห้องไม่ไม่ใหญ่มากนะครับก็แต่ว่าสะอาดสะอ้านมากเลย นะครับ ก็เดี๋ยวดูคร่าวๆกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวใครมาทีหลังเราก็จะได้รู้ว่าต้องเตรียมอะไรมาเขามีอะไรให้บ้างนะครับอันนี้ก็เป็นชุดลงไป เล่นน้ำว่ายน้ำนะครับ มีที่เล่นน้ำว่ายน้ำให้อันนี้น่าจะเป็นที่ไฟฟ้าของเขาอย่าไปยุ่ง นะครับมีตู้เซฟทุกอย่างก็เหมือน โรงแรมปกติทั่วๆไป ที่เก็บของมีที่ใส่ ซักผ้ากระจกอยู่นี่บานใหญ่มากนะครับ แล้วก็ทางด้านฝั่งขวา นะครับก็จะเป็น เคาน์เตอร์บาร์นะครับ เครื่องดื่ม เครื่องดื่มก็มี เท่านี้นะครับ เครื่องดื่มทางนี้อันนี้มี อ๋อเป็นพวกชากาแฟที่เปิดวงเปิดไวน์ นะครับ มาที่ห้องน้ำ ห้องน้ำของเขานะครับ ก็จะเป็นจริงๆแล้ว อันนี้จะเป็นฝั่งเปียกนะก็จะเป็นแบบว่ากระจกใสๆนะครับ จริงๆก็เป็นอย่างนี้นี่ จะซีทรูอย่างนี้หน่อยนะครับ ก็ถ้าอยู่คนเดียวก็ไม่เป็นไรครับ ถ้า มากับแฟนหรืออะไรแล้วยังไม่ชินนะครับ ก็ปิดม่านได้ นะครับ ก็มีอะไรบ้างที่ ก็มีเครื่องประทินผิวทั่วไป นะครับ มีสบู่สบู่ให้นะครับ แล้วก็ไม่มี ใครจะมานี่เพราะอยู่นี้บางหลายๆที่นะจะมีแปรงสีฟันยาสีฟันให้นี่ไม่มีให้นะครับ นี่เราต้องพกแปรงสีฟันยาสีฟันมาเอง นะครับ แล้วก็มี ชั่งน้ำหนัก นะครับใครอยากจะลองชั่งน้ำหนักเลย ไล่กันมาในส่วนของที่ อันนี้มีที่แขวนแมสไม่ใช่ เดี๋ยวไว้แขวนของแหละ นะครับที่วางของที่วางกระโปรงกระเป๋านะครับ ก็อันนี้เป็นเตียงนอน
มันปิดได้นี่
อืมนี่เตียงนอน นี่เป็นม่านเลื่อนเป็นบานเลื่อนอย่างนี้นะแล้วล็อก นะครับ แล้วก็โล่งๆอ่ะ ที่พักก็โล่งๆไม่มีอะไรมาก โทรศัพท์ให้ ก็เหมือน โรงแรม ทั่วไป นะครับ เตียงใช้ได้เลยครับ
ไม่มีอะไรข้างหน้า
นี่
มีแมสให้
นะครับแต่ช่วงนี้ไปหลายๆโรงแรมก็จะมี นี่ให้มีพวกแมส นะครับให้แล้วก็นี้เป็น แอลกอฮอล์ นะครับแล้วก็ไปดูวิวดีกว่า นี่ครับวิว จะเป็นแบบว่าป่าตรงกลางแล้วก็สระว่ายน้ำอยู่ข้างล่างนู่นเลย นะครับ สระว่ายน้ำแล้วก็ตรงนี้จะเป็นป่าซะเยอะนะครับเราพักอยู่ชั้นสี่นะครับแล้วก็ชั้นสี่จะเป็นบริเวณจัดเลี้ยงแล้วก็ อยากเดินขึ้นข้างบนก็ ลองไปเดินดู นะครับ กระจกบานใหญ่มากนะครับแล้วก็ วิวก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ นะครับใครที่ มาหัวหินแล้วอยากลองพักห้องพักที่แบบไม่แพงมากแล้วก็สะอาดสะอ้านนะครับก็ลองมาที่ Dusit D ทู นะครับครั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณครับทางซูซูกินะครับที่ ชวนเรามาในของทริปของซูซูกิ เอ็กซ์ แอล เซเว่น นะครับเดี๋ยวไปดูได้ว่าคลิป เอ็กซ์ แอล เซเว่น เนี่ย คราวนี้จะมาแปลกหน่อยครับปกติเราก็จะไปทดสอบทางดำคราวนี้จะเป็นในแนวแบบทางฝุ่นออฟโรดดูบ้างนะครับลองไป คลิกไลค์แล้วก็ไปกดดูนะว่าเป็นยังไงครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับวันนี้ไปละสวัสดีครับ
GoLike ไปที่ชอบ